คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะปุ่นนั่งอยู่ที่โซนของเรือนต้นไม้ค่ะก็คือจะเป็นโซนแบบด้านนอก outdoor นะคะเขาก็จะมีหลายโซนให้เราได้เลือกนั่งเลยถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนั่งด้านนอกกินลมชมบรรยากาศอันนี้แนะนำมากๆแต่ถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนที่แบบอยากให้น้องๆหนูๆนั่งโซนแอร์ด้านในก็จะมีโซนเรือนกระจกด้านในนะคะนั่งแบบตากแอร์เย็นสบายได้เลยมาทานอาหารได้ทั้งวันทั้งเช้ากลางวันเย็นบรรยากาศดีมากแต่ว่าตอนนี้ขอสั่งอาหารก่อนไม่ไหวแล้วโทษนะคะ นี่เขาก็จะมีแบบเมนูเยอะมากแล้วแต่ชอบเลยมีทั้งแบบเมนูทานเล่นอาหารทะเลก็มีหรือถ้าเกิดว่าใครที่อยากทานเป็นกับข้าวปกติก็มีต้มแกงอาหารจานเดียวคือครบเดี๋ยวเอา ปลากระพง10นะคะปีกไก่10ค่ะยำ10ต้มข่า10ไก่อบ10ง่ายๆทั้งหมดนี้เอามาอย่างละ10ค่ะพูดเล่นนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าอาหารจะน่ากินขนาดไหน ว้าวคุณผู้ชมอาหารคือน่ากินมากแล้วก็จะบอกเลยนะว่าแต่ละจานคือแบบใหญ่สุดๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละเมนูเลยดีกว่าที่คุณสั่งมาวันนี้นะคะจานแรกของเราเลยคือนี่ตัวนี้นะคะเป็นน้ำพริกกุ้งหลนค่ะก็คือจะมาเป็นแบบสำรับแบบนี้เลยตัวน้ำพริกก็คือแบบน่ากินสุดๆดูสิ โอ้มาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะสำหรับน้ำพริกกุ้งหล่นอันนี้อันแรกคือมีผักเยอะมากแล้วแต่ชอบเลยเดี๋ยวปุ่นแบบ กินพร้อมผักไปด้วย รสชาติคือเข้มข้นมากแล้วก็แบบเปรี้ยวอมหวานนิดหน่อยไม่เผ็ดมากตัวนี้คือเด็กทานได้ด้วยนะคะเมนูต่อไปข้าวอบสับปะรดหลายคนแบบชอบแล้วจะบอกว่ามาแบบอลังการมากอยู่ในแบบผลสับปะรดกันไปเลยมาเดี๋ยวเราตักให้ดูเนื้อคือแบบ ดูดิ เนื้อเน้นๆเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน เขาเหมือนแบบกลิ่นหอมเครื่องเทศนิดๆด้วย แล้วก็ตัวรสชาติคือทำออกมาดีมากๆอร่อยอร่อยเลยมาเมนูต่อไปตรงกลางใหญ่ๆตรงนี้โอ้โห คือลาบปลากระพงเขาก็คือจะเป็นแบบปลากระพงมาเป็นตัวเลยนะแล้วก็เป็นลาบอยู่ตรงกลางมีความกิมมิคเหมือนเป็น feel แบบได้กินปลาทั้งตัว ลองชิม หอมมากจากใจคนที่เวลาไปร้านอาหารแล้วจะกินแต่กระพงทอดน้ำปลา มาที่นี่ต้องสั่งนะลาบปลากระพงเหมือน feel เรากินลาบแต่ว่าตัวเนื้อคือเป็นปลากระพงแล้วมันกรุบแล้วมันหอมเนื้อปลามากลาบปลากระพงดีแบบ10 10 10ไปเลยตัวนี้เมนูต่อไปแกงรันจวนปลากรอบนะคะขออนุญาตนะคะดูทุกคนปลากรอบคือ ปลากรอบจริงๆดูสิโอ้โห ขอชิมน้ำก่อนเดี๋ยวเราขอซดน้ำให้ดูก่อนหนึ่งกรุบนะคะ นี่ รสชาติเขาเนี่ยจะคล้ายๆ feel แบบต้มโคล้งนิดๆหวานหน่อยๆอมเผ็ดแล้วก็เค็มนิดๆแล้วมันแบบกลมกล่อมมากอะตัวรสชาติอ่ะเดี๋ยวเราลองมากินปลาดู ดี feel ต้มโคล้งแบบนั้นเลยอร่อยมาก และเมนูสุดท้ายเล็งมาตั้งแต่ต้นเอาไว้ปิดท้ายนี่แหละกุ้งเผาค่ะโอ้โห ดู ตัวเท่าฝ่ามือกุ้งเผาเกาะเกร็ด ใหญ่ขนาดนี้มีอยู่จริงที่นี่นะคะใส่แบบน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยโอ้แล้วก็คลุกไปเลยจ้ะ พร้อมหรือยัง1 2ฟินฟินมาก อร่อยมากอร่อยตายไปเลย ดี เยี่ยม โอ้
ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็กระดิ่งกิ้งกิ้ง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ
เพื่อติดตามข่าวสารพวกเรานะคะทางช่อง MONO29 แห่งนี้ค่ะ